นี่ไปทางนู้นไปทางนู้นวิ่งหนีกลับไปเลยวิ่งหนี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 เอาน้องเตยจะชนไหมนะน้องเตยจะชนไหมนะ มาแล้ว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 ชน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  แต่เอ๊ะนี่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 
มาไป
นี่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  มา นะ รุนรุน
เอาถอยสิ
ถอยถอยถอยลูกถอย ถอย
ถอยลูกถอย
ถอยลูกถอยถอยมา
ถอยมาถอย
ถอยเออถอยถอย ถอยเออเลี้ยวมาเลี้ยวมาเออ อ่าอ่าตรงมาตรงมาเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเออพี่ตองก็ขี่นี้ อ่าเลี้ยวเลี้ยว เออเดี๋ยวให้พ่อตามซ่อมให้เลย พี่ตองขี่ม้าขี่กวางก็ได้ขี่กวางหนี มาเลี้ยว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  เลี้ยวลูกเตยมา มามามา เออมาเลี้ยวมา เออเลี้ยวมาตามพี่ตองไป
อืม
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
พี่เอาตัวเด็กข้างนอก
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพี่ไปบนบนโต๊ะเลยลูกเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอ่ะไปตามไป ตามพี่ไป
โอ้ย
ตามพี่ไปไป ไปพี่ก็ขี่สิลูก ไปตามพี่ไป
รอน้องด้วยน้องไปไม่ทัน
มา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 เร็วเร็วมาตามมาตรงมา ตรงมาน้องเตยมา ตรงมาตรงมาเลี้ยวลูกเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว เตยจ๋าเลี้ยวเร็ว
ไม่
เร็วมา เลี้ยวลูกเลี้ยว เลี้ยวลูก เอาไปละ ถอยถอย อ่า
ระวังชนน้องนะ
ตามแล้วนะ ระวังชนนะลูกนะชนชน ดูทางด้วยลูกชนถอยถอยถอย ถอยลูกถอย
เจอเจอ
ถอย
เจอเจอ
ถอยถอยแล้วด้วย
เจอเจอ
ถอย ไปละ
ถ่ายไปเงี้ย
มันนานมันนานจะอัดลงไม่ได้ โอเค